New GPX Demon GR 200R รถสปอร์ตฟูลแฟริ่งจากค่าย GPX ล้อ 17 นิ้ว ให้อารมณ์ความรู้สึกที่เป็นสปอร์ตที่สุดจากค่าย GPX ให้อารมณ์ความรู้สึกให้เป็นรถสปอร์ตที่ดีที่สุดจากค่าย GPX มาพร้อมกับขุมกำลังพิกัด 200 ซีซี 4 จังหวะ SOHC เครื่องยนต์เทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI ที่ผ่านการทดสอบมาตรฐาน Euro 4 มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ มาพร้อมเกียร์ 6 สปีด และมีความมันที่สั่งด้วยมือของคุณ ในกำลังบิดสูงถึง 17.2 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที และมีแรงม้าสูงถึง 17.4 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที และมีรอบตัดประมาณ 8,500 รอบถึง 9,000 รอบ มีอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 11:1 มีระบบคลัตช์มือที่เป็นแบบเปียกแบบหลายแผ่นซ้อนกัน บนโครงสร้างตัวรถที่เฟรมถักสีแดงที่ทำมาจากเหล็กกล้าที่มีความแข็งแรงทนทาน สามารถรองรับความเร็วสูงสุด และช่วยคงความบาลานซ์ของตัวรถได้ในทุกองศาในการขับขี่ มีแฮนด์ที่เป็นทรงหมอบที่ทำให้ความรู้สึกถึงความเป็นสปอร์ตจ๋าที่สุดจากค่าย GPX มีความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 11 ลิตร มีความสูงจากพื้นถึงเบาะ 815 มิลลิเมตร และมีน้ำหนักสุทธิ 150 กิโล ขับเคลื่อนด้วยโซ่ดิสขนาด 428 แบบมีโอริง ช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของโซ่ให้ยาวนานกว่าแบบธรรมดาถึง 3 เท่า มีระบบไฟรอบคันเป็นแบบ Full LED ดีไซน์ล้ำแห่งอนาคต และทรงรถที่เป็นแบบโฉบเฉี่ยวอย่างมาก ช่วงล่างของ New GPX Demon GR 200R ที่มาพร้อมกับโช้คอัพหน้าแบบกลับหัว Upside Down และโช้คอัพหลังมาเดี่ยว Monoshock จากแบรนด์ YSS มาตรฐานคุณภาพระดับสากล สามารถปรับค่า Preload ได้สูงสุดถึง 7 ระดับ และมีดิสเบรกมาให้ทั้งหน้าและหลัง โดยดิสเบรกหน้ามีขนาด 276 มิลลิเมตร และด้านหลัง 220 มิลลิเมตร อีกทั้งยังได้หน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital LED Meter ดีไซน์ล้ำทันสมัย บอกข้อมูลได้อย่างคมชัดและครบครัน ทั้งมาตราวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ วัดอุณหภูมิเครื่องยนต์ ระบบ Odometer และยังมาพร้อมกับระบบ Setting แบบ Soft Touch ที่เพียงแค่แตะหรือสัมผัสเบาๆที่ข้อความ ADJ และโหมดบริเวณด้านล่างของหน้าจอก็สามารถตั้งนาฬิกาบอกเวลาหรือตั้งทริปการเดินทางได้ สำหรับ New GPX Demon GR 200R มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 เฉดสี ได้แก่ สีดำ Black Space สีแดง Red Fire และสีเทา Matte Grey และเจ้าตัวรถ GPX Demon GR 200R คันนี้ มีราคาเริ่มต้นที่ 79,800 บาทเท่านั้น และยังมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้นานถึง 3 ปี หรือ 30,000 กิโลเมตรอีกด้วย และยังมีข้อเสนอสุดพิเศษในตอนนี้ เพียงแค่คุณลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ www.gpxthailand.com ก่อนวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ ก็จะได้รับราคาพิเศษช่วงเปิดตัวไปเลยราคาที่ 76,500 บาท ซึ่งจะได้รับเป็น gift voucher ส่วนลดเพื่อนำไปลดที่หน้าร้าน จบกันไปแล้วสำหรับ New GPX Demon GR 200R ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ดีจากประเทศไทยกันเลยทีเดียว อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ